การปรากฏตัวข้างศพของหลิวซี่อุ๋ยนั้นทำให้ฉางหมิงตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที เจ้าสำนักจางแห่งสำนักชีเสียแหวกผ่านกลุ่มคนที่ล้อมตัวฉางหมิงอยู่เข้ามา เขาตรวจสอบดูร่างของหลิวซี่อุ๋ยพยายามจะเรียกเสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่ของเขามาถามหาตัวคนร้าย แต่เรียกอย่างไรก็ไม่มีเสียงตอบรับ นั่นหมายความว่าแม้แต่เศษเสี้ยววิญญาณสุดท้ายก็หายไปจนหมดไม่เหลือแล้ว ฉางหมิงรีบชี้แจงว่าตัวเขาไม่ใช่คนร้าย คนที่ชีพจรวิญญาณเสียหายและไร้พลังตบะอย่างเขาจะไปสามารถลงมือกับหลิวซี่อุ๋ยได้อย่างไร แม้จะตรวจสอบดูแล้วว่าฉางหมิงนั้นเป็นแค่คนป่วยกระเสาะกระแสะคนหนึ่งจริงๆ แต่เจ้าสำนักชีเสียก็ยังคงไม่คลายความสงสัย เพราะว่าทั้งๆที่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น แถมยังต้องเผชิญหน้ากับสายตาคุกคามของเจ้าสำนักอย่างเขา แต่ทว่าท่าทางของฉางหมิงนั้นกลับดูนิ่งสงบเกินไป เขาถามว่าฉางหมิงได้เห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง ฉางหมิงตอบว่าตนเองวิ่งตามเสียงกรีดร้องของศิษย์สายนอกที่ชื่อว่าเสี่ยวอินจนมาหยุดอยู่ที่นี่ แต่หลังจากที่ให้คนไปตรวจสอบดูแล้ว กลับกลายเป็นว่าในสำนักชีเสียไม่มีคนที่ชื่อเสี่ยวอินอยู่เลย ฉางหมิงไม่อยากจะเชื่อ เพราะในกลุ่มคนที่ล้อมเขาอยู่ก็มีอยู่สองสามคนที่เป็นคนไล่ทุบตีเสี่ยวอินในวันนั้น แต่พอฉางหมิงบอกออกไป พวกเขากลับทำหน้างุนงง ซึ่งดูออกว่าไม่ใช่การเสแสร้งอย่างแน่นอน แต่ว่าพวกเขาไม่รู้จักเสี่ยวอินจริงๆ พอเรื่องเป็นแบบนี้ ฉางหมิงก็พบว่าเขาหลงกลผู้อื่นเข้าให้แล้ว เสี่ยวอินอาจจะไม่มีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก แต่เป็นวิชาลวงตาที่ใครสักคนสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเขา แต่ว่าใครเป็นคนทำและทำไปเพื่ออะไรนั้น ตัวเขาเองก็เดาไม่ออก แม้ว่าเหล่าศิษย์อกตัญญูทั้งสี่คนของเขาล้วนแล้วแต่แค้นเขาก็จริง แต่ทั่วใต้หล้านี้ ใครๆต่างก็คิดว่าจิ๋วฟ่างฉางหมิงนั้นตายไปแล้ว เจ้าสำนักจางที่สูญเสียลูกศิษย์ผู้เป็นอนาคตของสำนักไปโกรธมาก เขายื่นมือไปคว้าคอของฉางหมิง ถึงแม้ว่าตัวฉางหมิงเองจะมองเห็น แต่ร่างกายของเขาอ่อนแอมากจึงหลบไม่ทัน ทว่าก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะมาถึงคอของเขา ก็ถูกผ้าไหมสีขาวผืนหนึ่งขวางเข้าไว้เสียก่อน คนที่เข้ามาขวางไว้ก็คือสุยจิ้งเซียนนั่นเอง การที่นางเข้ามาขวางทำให้เจ้าสำนักชีเสียยิ่งโกรธ เขาถามนางว่าพรรคเจี้ยนเสียกับชิงเสียก็ไม่ได้เป็นศัตรูกัน เรื่องภายในของสำนักเราทำไมนางถึงต้องมาขวางด้วย สุยจิ้งเซียนบอกว่าที่นางมาขวาง เพราะว่าทนมองเจ้าสำนักจางลงมือกับคนรูปงามขนาดนี้ไม่ได้ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันเถอะ ว่าแล้วนางก็หันไปมองทางร่างของหลิวซื่ออี ถามว่าทำไมเขาถึงได้มานอนตายอยู่ที่นี่กันเล่า เจ้าสำนักจางบอกว่าข้าต้องถามท่านมากกว่า เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ทำไมท่านถึงได้รู้ข่าวไวขนาดนี้ หรือว่าจะมีลับลมคมในอะไรอยู่ สุยจิ้งเซียนตอบว่า นางแค่ประมือกับเขาเมื่อตอนกลางวันเท่านั้น แพ้ชนะก็เป็นเรื่องธรรมดา ข้าต้องสงสัยท่านมากกว่าว่าไม่อยากส่งตัวเขาไปที่พรรคเจี้ยนเสีย ถึงขนาดที่สร้างเรื่องวุ่นวายให้เขาแกล้งตายเลยหรือ ช่างเถอะ ข้ามาตัวคนเดียวคงจะขัดใจพวกท่านไม่ได้ ได้แต่ต้องกลับไปรายงานท่านประมุขพรรคแล้ว พอได้ยินดังนั้น เจ้าสำนักจางก็ตกใจ เพราะถ้าหากโจเขออีคิดว่าพวกเขาแข็งข้อไม่ยอมส่งคนไป จะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ จึงบอกให้นางรอจนจบงานศพของหลิวซี่อุยก่อน จากนั้นค่อยหารือเรื่องนี้กันใหม่อีกครั้ง หลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย ฉางหมิงก็ถูกโยนเข้ามาอยู่ในคุก แต่แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันก็ยังไม่มีคนมาสอบสวนเขา อันที่จริงแล้ว เจ้าสำนักจางเองก็รู้ว่าสีจิ้งเซียนไม่ใช่คนสังหารศิษย์ของเขา เพราะนางอยากพาตัวเขากลับพรรคไปมากกว่า ส่วนฉางหมิงเองก็เป็นคนพิการที่ไม่มีปัญญาจะลงมือ ที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ ทำไมคนที่เป็นศิษย์สายตรงอย่างหลิวซี่อุ๋ยจะต้องดั้นด้นมาตายบนภูเขาในเขตของพวกศิษย์สายนอกด้วย ในตอนนี้ฉางหมิงกำลังนั่งอยู่ในคุก และท่องเคล็ดวิชาที่ชื่อว่าจือเอี้ยเนียนเย่ซึ่งเป็นวิชามาร โดยคำว่ามารของเหล่าผู้บำเพ็ญนั้นไม่ได้หมายถึงมารปีศาจ แต่หมายถึงวิชาที่มีขั้นตอนในการฝึกที่โหดร้าย วิชาจืออี้เนียนเย่เองนั้น แม้จะสามารถสร้างเส้นลมปราณขึ้นมาใหม่ และรักษาคนที่ชีพจรวิญญาณเสียหายได้ แต่ก็แลกมากับการที่มันจะสูบพลังชีวิตอย่างมากมาย และหากไม่อยากสังเวยพลังชีวิตของตัวเอง ก็ต้องสังหารผู้อื่นมาสังเวยแทน ทำให้วิชานี้มีคนฝึกไม่มากนัก เพราะแม้กระทั่งผู้ที่คิดค้นมันขึ้นมาก็ฝึกไม่สำเร็จ ล้วนแต่ถูกพลังสะท้อนจนตายอนาถเมื่อถึงขั้นที่แปดทั้งสิ้น แต่ตอนนี้ฉางหมิงต้องการฟื้นฟูพลังของตัวเอง เขาจึงได้เริ่มฝึกวิชานี้ ในตอนนั้นเอง สุยจิ้งเซียนก็เข้ามาในคุกแห่งนี้ นางบอกว่ามีคนในสำนักมากมายคิดว่าฉางหมิงสังหารหลิวซื่ออี จึงคิดจะเอาชีวิตเขา แล้วทำไมฉางหมิงถึงได้ดูไม่กังวลเลย ฉางหมิงบอกว่าพวกเขาไม่มีทางฆ่าคนบริสุทธิ์หรอก สุยจิ้งเซียนไม่รู้จะพูดอะไรต่อกับคำพูดที่ดูซื่อบื้อของฉางหมิง นางจึงเปลี่ยนเรื่องว่า คนหยิ่งจองหองอย่างหลิวซื่ออีน่ะ ตายไปได้ก็ดีแล้ว จากนั้นนางก็เอาจิ้งจอกกระดาษที่ถูกเผาไหม้ออกมา แล้วบอกว่าข้าค้นเจอสิ่งนี้ตรงบริเวณที่หลิวซี่อีตาย แล้วก็ยังเจอกระดาษแบบเดียวกันในห้องพักของฉางหมิงอีกด้วย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะข้าเก็บมันออกมาหมดแล้ว พวกเขาคงไม่สงสัยท่านหรอก แต่ทำไมคนที่เป็นวิชาสิ่งเนรมิตอย่างท่านถึงได้มาเป็นคนครัวอยู่ที่นี่กันล่ะ ฉางหมิงไม่ตอบอะไร สีหน้าก็ยังคงนิ่งเฉย เมื่อสุยจิ้งเซียนเห็นว่าโยนเหยื่อถามทางไปแล้วไม่ได้ผล จึงบอกว่าถ้าท่านฆ่าหลิวซื่ออีไปแล้วจริงๆก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าหากตัวนางกลับพรรคไปมือเปล่า ท่านประมุขคงไม่พอใจแน่ๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉางหมิงก็ตามนางกลับพรรคเจี้ยนเสียไปเป็นเตาหลอมให้ท่านประมุขดีกว่า ฉางหมิงแกล้งถามว่าเตาหลอมคืออะไร สุยจิ้งเซียนก็โกหกหน้าตายว่า ก็คือตำแหน่งคนรับใช้ประจำตัว ท่านหน้าตาดีขนาดนี้ ท่านประมุขต้องดีใจแน่ ช้างหมิงได้แต่คิดในใจว่ารอประมุขของเจ้าเห็นว่าอาจารย์ฟื้นคืนชีพมาอยู่ตรงหน้า แทนที่จะดีใจคงอยากจะฆ่าเจ้าทิ้งมากกว่านะสิ ช้างหมิงยอมตกลงไปกับสุยจิ้งเซียน เพราะเขาเองก็สงสัยว่ากระบี่สีไม่ใช่ของเขาอาจจะอยู่ที่โจวเขออีก็ได้ โดยการฝึกวิชาจืออี้เนียนเย่นั้นจำเป็นต้องมีแหล่งให้ดูดกลืนพลังวิญญาณ และกระบี่สีไม่ใช่ของเขาก็เป็นหนึ่งในศาสตราเทพ มีพลังวิญญาณเต็มเปี่ยมไว้ให้ใช้ วันต่อมาช้างหมิงก็ถูกนำตัวออกจากคุก เพราะสุยจิ้งเซียนได้ทำข้อตกลงกับเจ้าสำนักจางว่า หากเขาปล่อยให้นางพาตัวฉางหมิงไป นางก็จะช่วยเขาสืบหาตัวคนร้ายที่สังหารหลิวซี่อุย สุยจิ้งเซียนสั่งกระดิ่งทองหนึ่งที มันคือกระดิ่งพิรุณโปยที่สามารถพาคนเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ในพริบตา ช้างหมิงรู้สึกหน้ามืดตาลาย และเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็ไม่ได้อยู่ที่สำนักชีเสียอีกแล้ว แต่กลับอยู่ที่เขาหลิงปัวของสุยจิ้งเซียน เมื่อมาถึง เหล่าสาวใช้ของสุยจิ้งเซียนต่างก็รีบมารายงานว่า ตอนนี้ท่านประมุขออกจากการปิดด่านฝึกตนเร็วกว่ากำหนด กำลังอารมณ์ไม่ดีอย่างมาก คงเพราะฝึกวิชาได้ไม่ราบรื่น จึงได้มาทวงถามสุยจิ้งเซียนว่าเต้าหลอมคนใหม่ที่จะนำมาสังเวยนั้นอยู่ที่ไหน ในตอนแรกสุยจิ้งเซียนกะว่าจะลองใช้เวลาล้วงเอาความลับต่างๆที่ชางหมิงปิดบังอยู่ออกมาก่อน แต่นางก็ขัดใจโจวเขออีไม่ได้ จึงได้แต่พาชางหมิงไปหาประมุขพรรค ระหว่างที่กำลังเดินทาง ชางหมิงสังเกตว่าท่าทีของสุยจิ้งเซียนเองนั้นก็ดูไม่ได้ชอบโจวเขออีนัก เพียงไม่นาน พวกเขาก็เดินทางไปถึงยอดเขาลงติ่ง อันเป็นที่พำนับของประมุขพรรคเจี้ยนเสีย ช้างหมิงนึกถึงครั้งแรกที่เขาได้พบกับโจวเขออี ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขาละทิ้งสายพุทธมาลองบำเพ็ญมาร และเขาได้รับศิษย์มาคนหนึ่ง เด็กคนนั้นทั้งมืดมนและดูถูกตัวเอง กระทั่งหนังสือยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ใครจะคาดว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่โหดร้ายและน่าเกรงขามเช่นนี้ เมื่อมาถึงหน้าประตู ศิษย์คนหนึ่งก็เข้ามาถามสุยจิ้งเซียนว่าช้างหมิงคือหลิวซี่อุ๋ยหรือ แต่นางบอกว่าไม่ใช่ หลิวซี่อุ๋ยน่ะตายไปแล้ว นางจึงพาตัวศิษย์สายนอกของสำนักชีเสียคนนี้มาแทน ถึงแม้จะไม่มีทั้งตบะและพลังวิญญาณ แต่เขารูปงามขนาดนี้ ท่านประมุขน่าจะพอใช้งานได้ พอศิษย์เฝ้าประตูได้ยินดังนั้นก็ตกใจ เพราะตอนนี้ประมุขฝึกวิชาไม่สำเร็จ กำลังโมโหมาก ต้องการหาคนมาสูบกินพลังปราณ แล้วจะไปพอใจกับมนุษย์ธรรมดาแบบนี้ได้อย่างไร พอได้ยินว่าโจเขออีกำลังโกรธ ซือจิ้งเซียนเองก็ขอตัวหนีกลับไปทันที แล้วปล่อยให้ช้างหมิงเดินเข้าไปเผชิญชะตากรรมคนเดียว เหออิงหยวนผู้เป็นศิษย์เฝ้าประตูเห็นช้างหมิงดูสงบนิ่ง คล้ายกับยังไม่รู้ตัวว่าถูกหลอกให้มาตายก็อดสงสารไม่ได้ เขาแนะนำว่าหากช้างหมิงลองประจบประแจงท่านประมุขดีๆหน่อย ก็อาจจะมีหนทางรอดก็เป็นได้ แต่ช้างหมิงกลับเดินเข้าไปข้างในอย่างไม่หวั่นเกรงสักนิด พอฉางหมิงเข้าไปข้างในแล้ว เหออิงหยวนก็ลองเอาหูแนบประตูดู รอฟังว่าประมุขจะฉีกร่างคนคนนี้เมื่อไหร่ แต่จนแล้วจนรอดเขากลับไม่ได้ยินเสียงอะไรจากในห้องเลย ทว่าจู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น ประตูกระเด็นหลุดออกไป พร้อมกับร่างของเหออิงหยวนที่ปลิวไปพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเมื่อฉางหมิงเดินเข้าไปก็คือ เขาได้พบกับโจเคออีที่นั่งหันหลังอยู่ ท่ามกลางห้องที่เต็มไปด้วยคราบเลือดทั้งเก่าและใหม่ เมื่อโจเคออีสัมผัสได้ว่ามีคนเข้ามาในห้อง ก็ทะยานออกมาคว้าลำคอของฉางหมิงเอาไว้ แต่คนโดนบีบคอนอกจากจะไม่เกรงกลัวแล้ว กลับยังยิ้มออกมาเสียด้วยซ้ำ ศิษย์รัก ไม่เจอกันนาน สบายดีหรือไม่ ฉางหมิงถาม สีหน้าของโจเคออีนั้นทั้งสับสนและไม่อยากจะเชื่อ เพราะอาจารย์ของเขาลาโลกไปตั้งหลายสิบปีแล้ว จะกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เขาไม่เชื่อว่านี่จะเป็นตัวจริง แต่ฉางหมิงกลับเริ่มพูดเรื่องราวน่าอายต่างๆในสมัยที่โจเคออียังเป็นเด็กออกมา ทำให้เขาต้องเชื่อว่านี่คือตัวฉางหมิงจริงๆ แต่พอรู้ว่าอาจารย์ของตนยังมีชีวิตอยู่ แต่พลังสูญสิ้นจนกลายเป็นคนกึ่งพิการไปแล้วนั้น โจเคออีก็เริ่มเยาะเย้ยเขาทันที ใครจะคิดว่าปรมาจารย์ผู้สูงส่งจะมีสภาพเช่นวันนี้ แต่ฉางหมิงกลับตอบไปอย่างเยือกเย็นว่า ช่วงที่เขาหายตัวไปหลายสิบปีนั้น เขาอยู่ในแดนหวงเฉียน ใครๆต่างรู้ว่าพลังหยินหยางที่นั่นลึกลับมาก เขาได้พบกับวิชาลับ และฝึกฝนจนแตกฉาน เมื่อทะลวงขอบเขตได้สำเร็จก็อยู่ในภาวะคืนสู่สามัญ คือมีพลังมากเสียจนใครก็สัมผัสไม่ได้ แน่นอนว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น โจเคออีเองก็เป็นคนที่มีนิสัยหวาดระแวง เขาไม่ได้เชื่อคำพูดของฉางหมิงในทันที แต่ทันใดนั้นเอง แสงสีขาวก็พุ่งออกมาจากปลายแขนเสื้อของฉางหมิง กลายร่างเป็นพยัคฆ์น้ำแข็งตัวหนึ่ง โจเคออีรีบซัดพลังใส่มัน เมื่อปะทะกันก็เกิดเสียงระเบิดดังลั่น เหล่าศิษย์ในพรรครีบวิ่งมาตรงหน้าตำหนัก แต่ก็ถูกโจเคออีสั่งให้ไสหัวไปทั้งหมด ตอนนี้โจเคออีหลงเชื่อแล้วว่าฉางหมิงยังคงมีพลังอยู่จริงๆ ฉางหมิงบอกว่าในที่สุดเจ้าก็กลายเป็นยอดฝีมือโดดเด่นเหนือผู้คนแล้ว สมกับความพยายามของเจ้าจริงๆ โจเคออีตอบกลับไปว่า ข้านึกว่าท่านได้ยินชื่อเสียงอำมหิตของข้า จึงได้ขึ้นเขามาปราบคนชั่วเสียอีก ท่านใจกว้างขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หากเมื่อก่อนท่านใจกว้างได้เช่นนี้ พวกเราศิษย์ทั้งหลายจะพากันออกจากสำนักไปหรือ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ท่านก็ถือโอกาสนี้ไปคืนดีกับศิษย์พี่ใหญ่เสียสิ จะได้เป็นดั่งฝนโปรยหลังแล้งนาน ต้นไม้เก่าแก่ผ่านพบวสันต์ แน่นอนว่าโจเคออีนั้นพูดประชด แต่ฉางหมิงก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย กลับพูดจาไปเรื่อยเปื่อยว่าโจเคออีใช้สำนวนผิดแล้ว เพราะว่าตอนเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน ตอนนี้เป็นเจ้าสำนักแล้วก็ควรหาหนังสือมาอ่านให้มากๆ โจเคออีโกรธจัดจนต้องกัดฟัน แต่เขาไม่มีอารมณ์จะต่อปากต่อคำกับอาจารย์อีก ฉางหมิงเปลี่ยนไปมาก เมื่อก่อนเขามักสำรวมกริยา ทั้งยังเข้มงวดกวดขันกับลูกศิษย์ ตัวเขาเองก็ถูกฉางหมิงฝึกจนเกือบตาย ทั้งเกลียดทั้งแค้นอาจารย์คนนี้ ที่แม้แต่ชื่อก็ยังตั้งให้เขาแบบส่งๆว่าเขออี แต่หลายสิบปีผ่านไป ฉางหมิงกลับกลายเป็นคนพูดจาเรื่อยเปื่อยแบบนี้ โดยคำว่าเคออีมันแปลว่าสามารถนะคะ แบบ can นะคะ เคออี ผู้เคออี อย่างเงี้ยค่ะ เออ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คำที่คนส่วนมากเขาจะเอามาตั้งเป็นชื่อคนกันนะคะ โจเคออีถามว่า ตกลงท่านมาทำอะไรที่นี่กันแน่ คงไม่ได้ตั้งใจจะมารื้อฟื้นความหลังกับข้าหรอกใช่ไหม ฉางหมิงตอบว่าเขาต้องการกระบี่สีไม่ใช่คืน แต่ปรากฏว่ากระบี่เล่มนี้ก็ไม่ได้อยู่กับโจเคออี เมื่อรู้ว่าชางหมิงอยากได้กระบี่ โจเคออีก็คิดแผนการหนึ่งขึ้นมาได้ เขาหัวเราะออกมา แล้วบอกว่า ในเมื่อท่านอยากได้กระบี่คืน ก็ลองไปหาอินเว่ยซือแล้วกัน กระบี่น่าจะอยู่กับเขา พอฉางหมิงได้ยินชื่ออินเว่ยซือ สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ทำให้โจเคออียิ่งแค้นเคือง สำหรับเขาแล้วมักจะรู้สึกอยู่เสมอว่าอาจารย์ลำเอียงต่อศิษย์พี่มากกว่า ต่อให้เขาฝึกหนักแค่ไหนก็ไม่เคยเหลียวแล วิชาที่เขาต้องการก็ไม่เคยถ่ายทอดให้ สุดท้ายยังไล่เขาออกจากสำนักเพราะแอบฝึกวิชามาร พอนึกถึงเรื่องนี้ จิตสังหารของโจเคออีก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทุกที จนไม่สามารถข่มไว้ได้อีกต่อไป เขาอัดร่างฉางหมิงเข้ากับเสา ฉางหมิงได้กลิ่นคาวจากลมหายใจของโจเคออี นี่คือผลของการกินลูกกลอนมนุษย์มากเกินไป ฉางหมิงบอกว่าหากเจ้ายังคงใช้ทางลัด สูบพลังของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง สักวันจะต้องร่างระเบิดแน่ หนทางแก้ไขมีเพียงแต่ละทิ้งพลังไป แล้วเริ่มฝึกฝนใหม่ แต่โจเคออีไม่ฟัง เขากำลังคิดอยากจะหักคอฉางหมิง สาสางความแค้นให้จบลงตรงนี้ แต่แล้วมังกรตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ทำให้เขาต้องถอยหลังไป พวกเขาประมือกันอยู่ชั่วครู่ เสียงระเบิดดังสนั่น สุดท้ายแล้วต่างก็ถอยไปยืนอยู่คนละฝั่ง มังกรของฉางหมิงกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่บนพื้น ในขณะที่โจเคออีเองก็มีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก แต่เขากลับรู้สึกสมองปลอดโปร่งอย่างที่ไม่ได้เป็นมานาน ฉางหมิงบอกว่าในมังกรตัวนั้นมีอาคมชำระจิตใจอยู่ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่ามัคคาที่แท้จริงต้องสมดุล วิชากากเดนที่ขโมยพลังผู้อื่นมาล้วนไม่ยั่งยืน แต่เจ้ากลับเลือกทางนั้น เจ้าเดินทางผิดก็จริง แต่ยังหันหลังกลับได้ อย่างไรก็เคยเป็นศิษย์ของข้า ข้ายังหวังว่าจะเห็นเจ้าประสบความสำเร็จ เพราะว่าเจ้าเลื่อมใสอาจารย์มานาน ในสายตาเจ้าอาจจะมองว่าข้าไม่เคยทำผิด แต่ข้าเองก็เป็นคนไม่ใช่เทพ จึงอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เข้มงวดเกินไปบ้าง โจเคออีฟังแล้วก็หัวเราะ จิวฟังฉางหมิงในอดีตนั้นเคยขับไล่เขาอย่างแข็งกร้าวโหดร้าย บอกว่าเขาทำผิด ต่อไปนี้ไม่มีสิทธิ์จะเรียกอีกฝ่ายว่าอาจารย์อีก แต่วันนี้ฉางหมิงกลับมาพูดจาอย่างใจกว้างและไร้ยางอายเช่นนี้ ทำเอาเขาโกรธจนอยากจะกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง และแล้วสีจิ้งเซวียนก็รวบรวมความกล้าเข้ามาดูสถานการณ์ภายในห้อง นางเห็นห้องที่เละเทะ แถมฉางหมิงที่ควรจะถูกท่านประมุขฆ่าตายไปแล้ว กลับยังมีชีวิตอยู่อีก หรือว่าอยู่ๆท่านประมุขก็ธาตุไฟเข้าแทรก ฉางหมิงจึงรอดชีวิตมาได้ โจเคออีไม่ได้สนใจนางแม้แต่น้อย เขามองไปที่ฉางหมิง แววตาของอีกฝ่ายนั้นดูห่างเหิน โจเคออีนั้นนึกถึงอดีต ในตอนที่เขาฝึกยุทธกลางหิมะจนสลบไป อาจารย์เป็นผู้พาเขากลับเข้ามา และยังขับไล่ไอเย็นให้เขา แต่ยังไม่ทันที่โจเคออีในวัยเด็กจะได้ซาบซึ้งใจ ฉางหมิงกลับพูดอย่างเย็นชาว่า ฝีมือของเขานั้นก้าวหน้าช้ากว่าศิษย์พี่ทั้งสองมากนัก หากผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วฝีมือยังได้เท่านี้ ก็อย่ามาเรียกเขาว่าอาจารย์อีก ในบางครั้งโจเคออีก็คิดว่าถ้าหากฉางหมิงในอดีตไม่ฝึกฝนเขาอย่างเข้มงวดปานนั้น เขาจะถูกผลักดันให้มายืนอยู่บนเส้นทางของมารร้ายเช่นนี้ไหม แต่แน่นอนว่าอดีตนั้นไม่สามารถย้อนกลับคืนไปได้ โจเคออีหันไปออกคำสั่งกับสุยจิ้งเซียนว่าให้พาฉางหมิงไปที่เหวเก้าชั้น สุยจิ้งเซียนได้ยินดังนั้นก็รีบปฏิเสธทันที เหวเก้าชั้นคือสถานที่ที่อันตรายที่สุดบนผืนแผ่นดิน มันคือประตูที่กั้นระหว่างโลกมนุษย์และปีศาจ ถึงแม้ว่าภายในนั้นจะเต็มไปด้วยของล้ำค่าต่างๆมากมาย แต่ที่นั่นก็ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์จะเข้าไปแล้วสามารถออกมาได้ง่ายๆเลย สุยจิ้งเซียนบอกว่าฝีมืออย่างนานเข้าไปอยู่ในที่แบบนั้นไม่ได้หรอก แต่โจเคออีไม่สนใจ บอกว่าถ้านางกลับมาแล้วเขาจะมอบผ้าไหมนางเงือกให้เป็นรางวัล ถึงอย่างนั้นสุยจิ้งเซียนเองก็ไม่อยากไปอยู่ดี แต่ก็ขัดใจโจเคออีไม่ได้ สุดท้ายก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตารับคำสั่ง แล้วนางก็สั่นกระดิ่งพาฉางหมิงกลับไปที่เขาหลิงปัว เมื่อกลับมาถึงเขาหลิงปัวแล้ว นางก็รีบถามทันทีว่าทำไมฉางหมิงถึงไม่ถูกโจเขออีฆ่าตาย แต่เขายังไม่ทันได้พูดอะไร ก็กระอักเลือดออกมามากมาย นี่คือผลของการที่เขาฝืนใช้ยานเทพไปต่อกรกับโจเขออี เพราะพลังวิญญาณและตบะของฉางหมิงหายไปหมดแล้วจริงๆ แต่วิชาสิ่งเนรมิตนั้นไม่ต้องใช้พลังเหล่านั้น แต่ใช้ยานเทพในการควบคุม สุยจิ้งเซียนรีบพาเขาไปพัก แต่ก็ยังไม่หยุดถามคำถามมากมาย ทำให้ฉางหมิงต้องตัดบทโดยการถามนางว่า เหวเก้าชั้นน่ากลัวมากเลยหรือ สุยจิ้งเซียนตอบว่า น่ากลัวมาก ห้าสิบปีก่อน เหล่าปรมาจารย์ร่วมมือกันวางค่ายกลเพื่อผนึกมัน แต่กลับมีอยู่คนหนึ่งที่สมคบคิดกับปีศาจ ทำให้ค่ายกลล้มเหลว เหล่ามารปีศาจออกมาอาละวาดสร้างความวุ่นวายมากมาย ได้ยินมาว่าคนที่สมคบคิดกับพวกปีศาจก็คืออดีตปรมาจารย์แห่งยุคอย่างจิวฟั่งเจินเหริน พอฉางหมิงได้ฟังว่าตัวเองกลายเป็นคนทรยศไปเสียแล้วก็นิ่งไป เขาถามต่อว่า แล้วทำไมทุกคนถึงคิดว่าจิวฟั่งเจินเหรินสมคบคิดกับปีศาจ สุยจิ้งเซียนตอบว่า ก็เพราะว่าทุกคนที่มีชีวิตรอดมาจากเรื่องคราวนั้นล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเขา พอพูดจบ นางก็ไปคะยั้นคะยอถามฉางหมิงต่อว่าเขารู้จักกับโจเคออีมาก่อนหรือเปล่า แล้วเขาจะไปที่เหวเก้าชั้นทำไม พูดไปก็ส่งสายตาลวนลามฉางหมิงไป ฉางหมิงมองนางแล้วก็ถามว่า ตอนเด็กเจ้าเคยอยากเข้าสำนักเต๋า แต่ถูกบอกว่าสอพลอโดยกำเนิดไม่เหมาะบำเพ็ญเต๋า จึงได้มาฝึกวิชามารแทนใช่หรือไม่ สุยจิ้งเซียนอึ้งไป จริงๆแล้วนี่คือปมในใจของนางมาโดยตลอด ตอนเด็กนางฝันอยากจะเป็นเหมือนพวกนักพรตที่ขี่กระบี่ท่องใต้หล้า จึงตั้งใจไปกราบอาจารย์ที่อารามเต๋า แต่นักพรตเซี่ยชุนซี เจ้าอารามเต๋าจินเซี่ย กลับบอกว่านางเกิดมามีนรรักษ์สอพอ เป็นหญิงงามล่มเมือง ไม่อาจฝึกเต๋าได้ ไปกราบเป็นศิษย์ที่ไหนก็ไม่มีใครยอมรับ สุดท้ายนางจึงเลือกฝึกวิชามารแทนเสียเลย ฉางหมิงบอกว่าเขาพูดถูกแล้ว นรรักษ์ของเจ้าสอพลอมาแต่กำเนิดจริงๆ แต่คนสอพลอใช่ว่าจะต้องฝึกแต่วิชามาร ข้ามองเห็นว่าแม้เจ้าจะอยู่ในพรรคมาร แต่ก็ไม่ได้คิดเดินทางลัดแบบโจเขออี ดังนั้นยังไม่สายที่จะหันหลังกลับไปสู่หนทางของเต๋า ในเหวเก้าชั้นนั้นมีหญ้าฟื้นรากฐานอยู่ พืชชนิดนี้สามารถชำระล้างไขกระดูกได้ และมันจะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกของเจ้าแน่นอน เรื่องของหญ้าฟื้นรากฐานนี้ทำให้สุยจิ้งเซียนเริ่มมีใจอยากไปเหวเก้าชั้นขึ้นมา และพวกเขาก็จะเริ่มออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ เอาละค่ะ ก็ขอจบ อี พี สอง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จนถึงตอนนี้พระเอกของเราก็คือยังไม่ออกมาเลยนะ แต่ว่าใน อี พี หน้าน่าจะได้เจอพระเอกของเราอย่างแน่นอนค่ะ ก็ถ้ามีใครเข้ามาฟังแล้วก็ยังอยากฟังต่อเนี่ย อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเออที่ลงไปเนี่ยยังมีคนที่ติดตามอยู่นะ เพราะตอนนี้รู้สึก <laughs> เหงามากนะคะ เอออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กลับมานานด้วยแหละ ตอนนี้เพิ่งเริ่มมีเวลาว่างนะคะ ก็เลยกลับมาทำเนาะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในตอนถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ